สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ผมบิ๊กนะครับ เนื่องจากมีหลายคนก็ทักไลน์มา ขอรายละเอียดเกี่ยวกับพันธกิจ Big Miracle ผมขอตอบด้วยคลิปเสียงนี้ก่อนนะครับ เป้าหมายหลักของพันธกิจ Big Miracle ก็คือ ประกาศข่าวประเสริฐ สร้างสาวก และตั้งคริสตจักรในชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศไทย 80,000 กว่าชุมชน อย่างน้อย 1 ชุมชน 1 คริสตจักรครับ โดย Big Miracle ก็จะสร้างทีมพี่น้องคริสเตียน ให้เป็นนักธุรกิจเพื่อสังคม เข้าไปพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวบ้านในชุมชน ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดของทีมนั้นๆ วิธีพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดมิตรภาพที่ดีกับชาวบ้านในชุมชนก็คือ เข้าไปพยายามช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้ จากผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป และโปรแกรมท่องเที่ยวชุมชนนวัตวิถี เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ผลิตและนำเที่ยวในชุมชนได้ แต่ทำการตลาดและขายไม่เป็น ดังนั้น ทีมนักธุรกิจเพื่อสังคม ก็จะไปช่วยคิด ช่วยออกแบบสินค้า ช่วยออกแบบแพคเกจจิ้ง ช่วยทำการตลาด และช่วยขายให้นะครับ ทั้งนี้ก็จะเน้นไปที่การขายออนไลน์ เพราะว่าการขายแบบออนไลน์นี้กำลังอยู่ในกระแสนิยม และการเปิดร้านออนไลน์ก็ลงทุนต่ำกว่าการเปิดร้านค้าบนดินมากมายหลายเท่า ดังนั้นนักธุรกิจเพื่อสังคมจึงต้องฝึกฝนทักษะการทำตลาดและการขายออนไลน์ให้เป็นเสียก่อน ตามหลักสูตรที่ Big Miracle จัดเตรียมไว้ให้นะครับ และถ้าช่วยชาวบ้านขายได้สำเร็จ ก็จะเป็นท่อพระพรที่จะทำให้ชาวบ้านมีรายได้ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ ชาวบ้านก็จะมีความรู้สึกดีๆกับทีมนักธุรกิจเพื่อสังคม จากนั้น ทีมนักธุรกิจเพื่อสังคมที่เป็นคริสเตียน ก็จะเป็นพยานประกาศข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ เพราะว่าชาวบ้านก็เปิดใจมากแล้ว การต่อต้านน้อยลง และถ้ามีบ้านไหนในชุมชนรับเชื่อ ก็จะเสริมสร้างต่อให้บ้านนั้นเติบโต จนถึงขั้นเปิดบ้านเขาเป็นโบสถ์ได้ และนำเขาเข้าร่วมเครือข่ายคริสตจักรบ้าน รับการสร้างสาวกต่อไป นี่ก็คือเป้าหมายและก็แผนงานของพันธกิจ Big Miracle นะครับ เราต้องการพี่น้องคริสเตียนจำนวนมาก ที่มีใจอยากร่วมรับใช้พระเจ้าแบบฆราวาส ประกาศข่าวประเสริฐ และตั้งคริสตจักรในทุกๆชุมชนทั่วประเทศไทย โดยรับใช้พระเจ้าแบบอาจารย์เปาโลเย็บเต็น สามารถที่จะหารายได้เลี้ยงชีพเองได้ ด้วยการเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และทัวร์ชุมชน ขณะเดียวกันก็ได้ช่วยสังคม ได้ช่วยให้ชาวบ้านรากหญ้า 80% ของประเทศ มีรายได้ดีขึ้นมา และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และจิตวิญญาณของชาวบ้านในทุกๆชุมชน ก็จะได้รับความรอดด้วยครับ พี่น้องครับ ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อพันธกิจนี้ด้วยนะครับ ขอให้ Big Miracle ได้มีทีมนักธุรกิจเพื่อสังคม ที่เป็นคริสเตียนและมีใจรับใช้พระเจ้า มาร่วมกันทำพันธกิจด้วยกันเป็นจำนวนมาก ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ หรือถ้าพี่น้องท่านใดไม่มีของประทาน ไม่มีใจรักการทำธุรกิจ ไม่ถนัดการทำตลาดค้าขายออนไลน์ ก็สามารถร่วมรับใช้ในพันธกิจนี้ได้นะครับ โดยร่วมบริจาคสนับสนุนโครงการนี้ได้ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหาจัดเตรียมทรัพยากรต่างๆสำหรับโครงการนี้ ถ้ามีจิตอาสาต้องการสนับสนุนด้วยการบริจาค ก็แจ้งมาทางไลน์เป็นการส่วนตัวได้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ